สวัสดีครับ BlurFootball รายการที่ไม่ได้โฟกัสแค่ฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของแผนหลังสามมรดกตกทอดจากทูเคิลสู่การกู้ชีพพอตเตอร์ แอดไลน์ แอดยูฟาเบตหรือคลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยครับ จากผลงานของแกรมพอตเตอร์ครับยังขอพูดถึงต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาคือฮีโร่ของเชลซีเลยครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเต็งหนึ่งโดนปลดโอมีข่าวว่าซีดานจะมาคุมบ้างละลุยส์เซลิเก้โพเชติโนโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าพอพอตเตอร์นะครับเอาชนะลีดส์ แฟนเชลซีก็ยังตั้งคำถามว่าเออจะรอดไหมล่ะเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับแต่พอชนะดอร์ทมุนด์นะครับไม่ใช่แค่ประตูเดียวสิชนะได้สองประตูเพราะว่าถ้าแค่ประตูเดียวเนี่ยเชลซีจะไม่สามารถเข้ารอบได้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปแต่ถ้าชนะห่างด้วยสกอร์สองประตูเชลซีจะเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับแล้วก็ก่อนนั้นเนี่ยเชลซีมีปัญหาครับเรื่องของการจบสกอร์ครับจบไม่ค่อยคมยิงไม่ได้ครั้งสุดท้ายที่พวกเขายิงได้สองประตูหนึ่งเกมเนี่ยย้อนกลับไปในช่วงของปลายเดือนธันวาคมตั้งแต่จบฟุตบอลโลกที่ชนะบอร์นมัธไป สองศูนย์ เลยนะครับและพอตเตอร์เนี่ยก็ปรับแผนงงๆนะครับหลัง สี่ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง เล่นงงๆจัดตัวงงๆสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้มีในใจเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปอีกเยอะแยะเต็มไปหมดลงบ่อยๆก็มีเพียงแค่เกป้าอาริซาบาลากาเพราะแกเป็นประตูก็เท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยโหเปลี่ยนเยอะแยะเต็มไปหมดอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ลงตลอดก็คือพี่ใหญ่เทียโกซิวาครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นครับต้องบอกว่าเทียโกซิวาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเจ็บที่หัวเข่าซึ่งนับว่าเป็นข่าวที่ร้ายแรงแล้วก็ทำให้แฟนเชลซีแล้วก็นักเตะของเชลซีนั้นขวัญเสียขวัญผวาเป็นอย่างมากครับเพราะซิวาคนนี้ถึงแม้ว่าจะสามแปด สามเก้าแล้วแต่ฟอร์มการเล่นเป็นนักเตะที่เสถียรและก็คงเส้นคงวามากที่สุดแบบเรียกว่าต่อให้เกป้าเซฟขนาดไหนแต่ก็จะมีจังหวะหลุดหลุดเวอร์เวอร์อยู่ช่วงนึงนะครับแต่ว่าก็กลับมาได้แล้วแต่ซิวาเนี่ยเรียกว่าเล่นสิบนัดเนี่ยดีไปสิบเอ็ดนัดเลยครับดีเกินอะไรแบบนั้นนะครับผมจนกระทั่งซิวาเนี่ยเจ็บเข่าครับแล้วก็ต้องพักไปราวๆสัก ห้าถึงหก สัปดาห์ก็ราวๆสักเดือนครึ่งทำให้พอตเตอร์เนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไงดีว่าทำไงดีว่าสุดท้ายครับพอตเตอร์งัดแผนเด็ดเล่นหลังสามมาใช้ครับถ้าหลังสามพูดถึงเนี่ยโทมัสทูเคิลเลยครับก็ตั้งแต่ที่เข้ามาคุมเชลซีครับเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมารับงานต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดเกมแรกเนี่ยทูเคิลใช้แผนหลังสามเล่นเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือจะเรียกว่า สาม สี่ สาม ก็ได้ครับตั้งแต่เกมแรกที่เสมอกับวูฟแฮมตันไป ศูนย์ต่อศูนย์ แฟนเชลซีน่าจะจำกันได้ดีนะครับ และก็แผนนี่เลยครับโทมัสทูเคิลนั้นพาเข้าชิง เอฟ เอ ครับถึงแม้ว่าจะแพ้ต่อเลสเตอร์แต่ก็พาเข้าชิงนะครับถึงแม้ว่าจะมาแป๊บเดียวซึ่งแผนหลังสามต้องย้อนกลับไปครับต้องยกความดีความชอบตั้งแต่อันโตนิโอคอนเต้ซึ่งคอนเต้ก็ใช้หลังสามในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วแล้วทูเคิลเนี่ยก็ถนัดหลังสามรวมไปถึงก็รู้ว่านักเตะเชลซีเนี่ยถนัดหลังสามเหมือนกันเพราะเล่นตั้งแต่ยุคของคอนเต้แล้วถึงแม้ว่ายุคของซารี่เนี่ยจะเคยเล่นเป็นหลังสี่ สี่ สาม สามอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็พอทูเคิลเนี่ยเล่นหลังสามปุ๊บ สาม สี่ สอง หนึ่ง เลยครับพาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแฟนเชลซีจำกันได้เป็นอย่างดีครับ False Nine ในตำนานอย่างคายฮาแวร์ตเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เฉิดฉายมากๆครับรวมไปถึงวิงแบ็กสองฝั่งนะครับผมณเวลานั้นเบนชีเวลแล้วก็ลีสเจมนั้นฟอร์มอย่างโหดเรียกว่าระดับท็อปเลยครับกลายเป็น playmaker วิงแบ็กที่ทั้งยิงทั้งจ่ายได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็สมัยนั้นครับเชลซีเนี่ยมีกองหน้าที่พอเล่นวิงแบ็กนี้หน่อยอย่างมาร์กอสอลอนโซแล้วก็ผลงานโดดเด่นเช่นเดียวกับลีสเจมครับ กองหน้าที่พอเล่นวิงแบ็กขวานิดหน่อยต้องบอกว่าวิงแบ็กซ้ายขวาของเชลซีนั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากครับจนกระทั่งทูเคิลครับพาคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพอะไรพวกนี้ แล้วก็ทูเคิลนั้นก็ถูกปลดออกไปผลงานมันก็ลุ่มๆดอนๆในตอนนั้นนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งจะผ่านมานั่นแหละแล้วก็เป็นแกรมพอตเตอร์ครับถามว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยเคยใช้หลังสามไหมเคยใช้ครับตั้งแต่คุมไบรตันแล้วและหนึ่งนักเตะที่เป็นแผนเด็ดตัวเด็ดของเขานั่นคือมาร์คคูคูเรยาครับเล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายก็เคยเล่นเล่นวิงแบ็กซ้ายก็เคยเล่นครับแต่พอมาอยู่กับเชลซีผลงานไม่ดีแบบนั้นครับโดนบูลลี่ยับผลงานโดนด่าเช้าด่าเย็นสายบ่ายเย็นโดนตลอดเพราะเล่นไม่เอาอ่าวเลยนะครับจนเขาเรียกว่าคูคูเกียร์อาครับจ่ายขึ้นหลังจ่ายขึ้นหลังไม่กล้าขึ้นหน้าแต่ว่าพอเกมเจอกับลีดส์ครับสถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับเพราะว่าต้องเล่นหลังสามเพื่อให้แน่นที่สุดครับโบเนอร์บเดชิลคาลิดูคูลิบาลีเวสลีย์โฟฟาน่าครับต้องบอกว่าเป็นสามประการหลังที่หน้าใหม่หมดเลยในฤดูกาลนี้ครับคูลิบาลีย้ายมาซัมเมอร์โฟฟาน่าย้ายมาซัมเมอร์แต่ก็เจ็บไปซะยาวครับบาเดชิลเพิ่งย้ายเมื่อมกราคมที่ผ่านมาครับและก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับเล่นหลังสามแต่วิงขวาวันนั้นเป็นลูเบนลอฟตัสชีกและก็วิงซ้ายเป็นเบนชิเวลครับและก็เชลซีนั้นชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในการเจอกับลีดส์แบบโอ้โห หืดขึ้นคอในการเจอกับลีดส์เป็นอย่างมากครับจนกระทั่งเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแฟนเชลซีก็ลุ้นว่าจะได้หลังสามหรือหลังสี่แต่บาดิชิลเนี่ยลงไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ลงทะเบียนมานั่นเองครับหลังซ้ายเป็นคูคูเรยาครับตัวกลางเป็นคูลิบาลีและก็ตัวขวาเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าวิงซ้ายชิเวลวิงขวาลีสเจมกลายเป็นห้าแนวรับ ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากแล้วก็แผนนี้แหละครับทำให้เบนชิเวลนั้นโดดเด่นสุดๆครับขึ้นไปมีแอสซิสต์ขึ้นไปมีส่วนร่วมกับการลุ้นการทำประตูต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเรียกได้ว่าชิเวลนั้นเฉิดฉายลีสเจมก็เฉิดฉายเช่นเดียวกันนะครับหลังสามมาเตโอโควาซิชเนี่ยบอกว่าเป็นแผนที่เชลซีคุ้นเคยมากๆเพราะว่าเคยเล่นมาก่อนแล้วก็เคยประสบความสำเร็จมาด้วยนักเตะหลายคนยังคุ้นเคยกับแผนนี้อยู่รวมไปถึงแมตต์ลอครับได้มองว่าแผนหลังสามนี่แหละคือแผนสุดสำเร็จของเชลซีที่ทูเคิลนั้นวางรากฐานมา และพอตเตอร์ก็ใช้ต่อกันไปกลายเป็นมรดกตกทอดจากทูเคิลสู่แกรมพอตเตอร์นั่นเองนะครับผมและก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าเชลซีสามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วนะครับเข้าไปกับเบนฟิก้าเข้าไปกับบาเยิร์นมิวนิกและก็ล่าสุดครับเข้าไปกับ เอ ซี มิลานแล้วนะครับมีโอกาสที่เชลซีนั้นจะกลับมาเจอกับ เอ ซี มิลานอีกรอบเหมือนกันซึ่งจะมีการจับสลากการนู่นเลยครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมก็จะรู้แล้วนะครับว่าใครเจอกับใครบ้างครับแต่ที่แน่ๆครับแกรมพอตเตอร์ต้องใช้หลังสามแบบนี้กันไปยาวๆเลยครับผลงานกำลังดีแบบนี้จะเปลี่ยนแผนทำไมนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงอย่างน้อยเนี่ยสักเก้าคนแปดคนต้องเป็นตัววางแล้วนะครับว่าจะเป็นลงตัวจริงทุกนัดถ้าไม่เจ็บ หรือว่าเกิดอาการไม่ฟิตก็ควรต้องลงทุกเกมครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของแผนหลังสามของเชลซีที่ใช้คำว่าเป็นมรดกตกทอดจากทูเคิลสู่การกู้ชีพของพอตเตอร์เลยก็เป็นไปได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ BlurFootball กันด้วยแล้วกันย้ายบ้านใหม่มั่นใจเหมือนเดิมสมัครวันนี้จบวันคืนยอดเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะแฟนๆ BlurFootball สมัครวันนี้หมดวันคืนยอดเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์